ต้องมาลุ้นกันนะว่ามีตังค์ไหมใต้เบาะถ้าไม่มีนี่ก็ต้องไปเอาที่บ้าน ชื่ออะไร อย่าไปเล่นน้ำคลองเข้าใจไหมไปซื้อขนม สวัสดีครับวันนี้ผมก็ได้มา หาผักหา ปลาไปกินนะครับ อันนี้ก็ได้เป็นผักกระเจี๊ยบนะครับ วันนี้กระเจี๊ยบอ่อนๆที่พ่อผมปลูกไว้นะเนี่ยเห็นไหมกระเจี๊ยบอ่อนๆ ที่พ่อผมปลูกไว้ เนี่ยเต็มเลยครับ เต็มเลยครับ ก็ อยู่ตรง หน้าทางเข้าบ้าน ของ
พี่กายทำอะไร
ไปไหนกัน ไปไหนกัน
มาเดินเล่น
อ๋อเดินเล่น ดูมีเด็กน้อยมาเรียกกัน ไปเที่ยวไหนกันวันนี้ ฮะ
ไม่ไหวจะสายเที่ยง
ชื่ออะไรกันบ้างบอก FC ดิ
ตุ๊กตาการ์ตูน
สวัสดี FC
ชื่อตูนครับ ชื่อตุ๊กตา
อายุกี่ขวบ
11ครับ 9
อ๋อโอเค วันนี้ได้ตังค์กี่บาท ฮะแม่ให้ตังค์กี่บาท เร็ว เดินมา วันนี้ผมก็ มาเจอเด็กน้อยนะแล้วก็มาเก็บกระเจี๊ยบด้วย มาเจอเด็กน้อยพอดี เดี๋ยวจะให้ตังค์ไปกินนมด้วยว่า แต่ต้องไปเอาที่บ้านนะ เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้ตังค์ใต้เบาะมีไหม <laughs> นี่ผมก็มาเก็บกระเจี๊ยบครับที่พ่อผมปลูกไว้หน้าทางเข้าซอยนะครับนี่ ยาวไปนู้นเลยนะประมาณ 20-30 ต้นเลยนะเนี่ยเยอะมากเลยผมเก็บไว้ ไปต้มกิน อุ้ยล้ม ดูดิคุณดูบรรยากาศดิ โอ้โหฝนจะตกไม่ตกแหละตกแหละ นี่ครับต้นดาวเรืองเนี่ยโอ้โหทางเข้าหมู่บ้านทางเข้าบ้านผู้ใหญ่เนี่ย โอ้ไปนู้นเลยดู อันนี้กระเจี๊ยบนะครับกระเจี๊ยบที่ผมเก็บ เอาไปต้มกินมันช่วยรักษา พวกโรคกระเพาะโรคอะไร นี่ที่ผมเก็บไปเก็บไม่เยอะนะเอาแค่พอกินนี่ประมาณนี้พอ นะครับเดี๋ยวถามเด็กน้อยมันจะอยากได้ตังค์ไหมดูตังค์ใต้เบาะมีไหม ดูเด็กตอนเราเป็นเด็กอะเราก็น่าสงสารนะ ต้องมาลุ้นกันนะว่ามีตังค์ไหมใต้เบาะถ้าไม่มีนี่ก็ต้องไปเอาที่บ้าน พี่ไม่มีว่ะเดี๋ยวตามพี่ไปเอาเงินนะพี่ให้กินนมเข้าใจไหม จะไปซื้ออะไรกินกัน ฮะ เข้ากล้องเข้ากล้อง อ่ะ อันนี้จะเอาไปกินอะไรกัน
ซื้อขนมครับ
อ่ะ ยืน ซื้อขนม ขนมอะไร
ขนม
คนละ20 บาทพอไหม พอ เห็นไหม เด็กยามเราเป็นเด็กอ่ะโอ้โห น่าสงสารนะครับเพราะว่า ถ้าพ่อแม่ไม่มีตังค์เนี่ยเป็นอะไรที่ลำบากมากเลยนะเนี่ย เลย ผอม นะ พ่อแม่ดูแลไม่ทั่วถึงก็ยากครับไปเดี๋ยวตามพี่ไปเอา ที่บ้านเข้าใจไหมหน้าบ้านโอเค เพราะว่า เลี้ยงลูกเลี้ยงต้องดูแบบเราต้องพร้อมที่จะมีลูกนะถ้าเราไม่พร้อมอย่าไปมี เด็กน้อยมันจะลำบาก อันนี้ก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายแต่มัน เราคิดถึงตอนเราเป็นเด็กนะว่า มันยังไงอะ มันยังไงนะ <laughs> มันหิวมันโหยมันไม่มีตังค์นะ มาตามมาตามมาวิ่งวิ่งตามมาเลย นี่ครับ โอเคบ๊ายบายเดี๋ยวผมไปบ้านเราเอาเงินให้เด็กน้อยกินขนมนะครับ เราเดินทางไปบ้านเลย นี่นะครับเด็กน้อยก็มา เอาเงินละเดี๋ยวผมก็จะให้เงินน้องไป อันนี้รุ่นหลานแล้วมั้ง รุ่นลูกรุ่นหลาน นี่ครับก็ วันนี้ได้ตังค์ยัง หิวขนมไหม หิว โอเคพี่ให้ไป20อย่าไปกินเป๊ปซี่ กินขนมอย่างอื่น เข้าใจไหม อ่ะทำไง อ่ะ อย่าไปเล่นน้ำคลองเข้าใจไหมไปซื้อขนม นี่ครับก็ ตอนเราเป็นเด็กเราก็หิวขนมนะเราก็เข้าใจความรู้สึกเด็กน้อยดี ประมาณนี้ <laughs> ล้มได้ไงวะ คิด ไปดีๆดูรถดูเรือด้วยนะ เดี๋ยวรถชนมายาก ครับประมาณนี้ครับคลิปนี้บ๊ายบายการช่วยเหลือเป็นสิ่งที่ดี ใครที่ลำบากกว่าเราเราก็ช่วยเหลือเขาไปครับน้อยมากก็ช่วยเหลือไปเด็กน้อยมัน อย่าไปให้เงินมันเยอะเดี๋ยวมันเอาไปเล่นเกมนะให้พอดีพอดีต่อวันนะ ให้เรื่อยๆเราอย่าไปให้ทีเดียวไม่ว่าการทำบุญทำอะไรอย่าไปเทหน้าตัก ให้ทีละนิดทีละหน่อยไปเรื่อยๆให้ ไม่มากก็น้อยแค่นั้นแหละก็เป็นสิ่งที่ดีงามนะครับ การให้คือสิ่งที่ดีงามให้คนที่ลำบากจริงๆคนที่ เขาลำบากกว่าเราจริงๆนะเรามันจะเกิดผลบุญที่ดีเราอย่าไปให้คนที่มีนะ คนที่มีแล้วเขาก็ไม่รู้สึกว่าดีใจ การให้คนที่มีมันไม่ได้ดีใจหรอกครับนะครับ ต้องให้คนที่ไม่มีมันถึงจะรู้สึกภูมิใจบ๊ายบายกระเจี๊ยบต้มกระเจี๊ยบก่อนนะกินข้าวบ๊ายบาย